สวัสดีครับ พี่น้องมิตรสหายสายสองล้อทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE Solo Thailand by น้ำหมอมนะครับ ไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆสารพันสาระสลับสับเปลี่ยนกันไปในพี่น้องในแวดวงรถเครื่องนี่แหละครับ รถใหม่รถเก่ารถใหญ่รถเล็กเทคโนโลยีต่างๆนะครับ รวมทั้งมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ทั้ง Man and Machine นะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ลมหนาวมาแล้วโอ้โหหลายคนยิ้มแล้วครับผมเรียกว่ามันเป็นฤดูการท่องเที่ยวของ พวกเราชาวสองล้อเนาะสาวกสองล้อทั้งหลายก็คงชอบกันแล้วครับ เป็น ลมหนาวพัดมาเอื่อยๆ 2-3 วันนี้กรุงเทพเองก็หนาวนะครับผมต่างจังหวัดผมเองก็ทราบว่าหนาวนะครับ เชียงใหม่นี่ 13-14 องศานะครับลำพูนพรุ่งนี้นะครับอุณหภูมิลงน่าดูเลยนะครับผม เป็นไงครับเตรียมรถพร้อมที่จะเดินทางหรือยังผมรู้ว่าหลายท่านกำลังจะเดินทางไกล ก็อย่าลืมเตรียมรถเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ รถก็มีดูยางดูเบรกดูไฟนะครับ ดูโซ่ดูสายพงสายพานนะ ถ้าเป็น automatic ก็สายพานนะ ผมเจอมาเยอะแล้วครับ หลายคนไม่เคยตรวจเช็คขับไปแล้ว สายพานนี่แก้ไขยากมากกว่าโซ่นะครับ พี่น้อง นะครับ ก็ตรวจเช็คมันให้พร้อมนะครับ หัวทงหัวเทียนนะครับ ใช้มานานแล้วก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนนะครับ เช็คน้ำมันคงน้ำมันเครื่องไปด้วย เตรียมรถให้พร้อมนะครับสำหรับหลายท่านที่จะขึ้นทางเหนือนะ ไปแม่ฮ่องสอนไปปายไปดอยอินทนนท์วันนี้ผมมีเส้นทางลัดเส้นหนึ่งมาแนะนำให้ท่านหลายท่านก็คงจะอาจจะเคยไปมาแล้วหลายท่านก็ยังไม่เคยไปเนาะ คือ เส้นทางลัดจากกรุงเทพไปถึงอำเภอเถินแล้วคุณเลี้ยวซ้ายเข้าไปไปอำเภอลี้นะครับสมมติว่าคุณจะไปเส้นนะนี้นะคุณจะไปดอยอินทนนท์ไปจอมทองไปปายไปแม่สะเรียงไปแม่ฮ่องสอนได้หมดนะครับและเป็นเส้นทางลัดนะครับ จากเถินไปลี้ระยะทางจริงๆก็50กว่าโล52 53โลนะครับ แต่จะมีช่วงปีนเขานะพี่น้องขึ้นเขาโค้งซ้ายโค้งขวานะครับ ประมาณ30กิโลนะครับก็สมัยก่อนนะเปรียวนะสมัยก่อนนี่โอ้โห เรียกว่าเป็นลูกรังดินแดงล้วนๆครับและรถบรรทุกแร่บรรทุกไม้เนี่ยโอ้โห บรรทุกไม้สมัยก่อนอำเภอลี้นี่ถือว่าเป็นดงไม้สักนะพี่น้องรถไม้เยอะมากครับบรรทุกไม้รถบรรทุกแร่ก็เยอะนะสมัยก่อนรถตกเหวตก เขาตกดอยกันเยอะนะครับบางช่วงถนนแคบนี่ต้องรอให้รถ ที่มาถึงก่อนผ่านไปก่อนนะครับถึงขนาดนั้นแต่สมัยนี้สะดวกสบายแล้วพี่น้อง ถนนหนทางลาดยางหมดครับการเดินทางก็ไม่เปลี่ยวแค่ไหนคุณก็มีการติดต่อสื่อสารไว้ตลอดมีโทรศัพท์มี GPS อะไรให้ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ สมัยก่อนเส้นนี้ถือเป็นเส้นหลักนะครับ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะ ก่อนที่เส้น กรุงเทพลำปางเชียงใหม่อะไรจะเกิดขึ้นทีหลังนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็นถนนเส้นเมนเป็นถนนพหลโยธินนะครับ เส้นนี้จริงๆแล้วนะเป็นชื่อเป็นถนนพหลโยธินนะครับสำหรับแยกจาก ถนน จากอำเภอเถินไปอำเภอลี้ก็เป็น ทางหลวง ประจำจังหวัดนะครับ หมายเลข106ถ้าผมยังจำไม่ผิดนะถ้าเขายังไม่เปลี่ยนแปลงก็106นะครับ ตรงไปเลยครับ คุณเลี้ยวซ้ายแล้วคุณตรงนิวไปเลยนะครับ ตรงไปอำเภอลี้อย่างเดียว เส้นทางมีถนนเส้นเดียวที่ไปอำเภอลี้จากอำเภอเถินแยกเข้าไปนะครับ50 กว่าโลแต่ขึ้นเขานะ โดยเฉพาะใครที่ยังไม่ชำนาญทางนะ ผมก็ขอให้ เพิ่มความระมัดระวังนะครับ เส้นนี้ มันค่อนข้าง สั้นพอสมควรนะครับ พี่น้อง ระยะทาง ไม่ยาวนะครับ50 กว่าโลแต่มันก็มัน50 กว่าโลแต่ขึ้นเขานะ30 โลนะครับ ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันนะครับ พี่น้อง นะครับ มันเป็นเขาเบรกก็ต้องให้พร้อมนะครับ เบรกรถนี่สำคัญเลยครับ ลมยางก็เช็คมันให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ไปเถอะครับ ไปถึงอำเภอลี้คุณตรงไปอำเภอลี้หรือใครจะแวะที่อำเภอลี้ก็ได้ แวะกราบ สามครูบานะครับครูบาพิชัยขาวปีครูบา วงนะครับ และครูบาศรีวิชัยนะครับ มี วัดแล้วก็มีพระธาตุห้าดวงพระธาตุดวงเดียวเส้นทางที่คุณจะผ่านไปอำเภอลี้นะครับ ส่วน วัดของครูบาเจ้าศรีวิชัยก็อยู่ที่อำเภอบ้านปางนะครับ เลยแยกแม่ตืนไปนะครับ แยกแม่ตืนนี่แหละคุณไปถึงแม่ตืนนะคุณก็เลี้ยวซ้ายไปทางดอยเต่านะครับ คุณจะสามารถไปทะลุจอมทองขึ้นดอยอินทนนท์ไปแม่สะเรียงไปปายไปแม่ฮ่องสอนได้หมดนะครับ เส้นนี้ถนนลาดยางตลอดนะครับ ผมแนะนำให้ไปเส้นนี้นะ คุณไม่ต้องอ้อมไปลำพูนไม่ต้องอ้อมไปเชียงใหม่นะครับ เส้นเดิมสายเถินลำปางเชียงใหม่นะมันอ้อมนะครับ ถ้าคุณจะไปเป้าหมายคุณมีอยู่ที่นี่นะ ถ้าคุณไม่แวะที่ไปเชียงใหม่ไปลำพูนไปอะไรก่อนนะ อยากให้ไปเส้นลี้ไปลองดูสัมผัสเส้นทางเส้นนี้ดูนะครับ ช่วงโค้งนะอันตรายนะ ผมบอกคุณต้องเพิ่มความระมัดระวังนะ เพราะว่าเป็นโค้งแคบถึงแม้มันจะลาดยางนะครับ แล้วก็มีเหวลึกพอสมควรนะครับ มันคล้ายๆเส้นแม่ฮ่องสอนแต่ถนนมันแคบกว่าพี่น้อง ระยะทางมันก็ช่วงเขานะสั้นกว่านะครับ รถต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ ก็จริงๆแล้วไปได้หมดอะทั้งรถ automatic รถ manual รถใหญ่รถเล็กเนี่ยไปได้หมดอะแต่คุณต้องเช็ครถให้มีความพร้อมแค่นั้นอย่างที่ผมบอกมา ระบบเบรกระบบไฟ ระบบคลัตช์ระบบสายพานโซ่ ลมยางพวกนี้ต้องเช็คให้พร้อมนะครับ รวมทั้งตัวคุณเองก็ต้องพร้อมแต่รถก็ต้องมีความจำเป็นนะครับ เพราะบางช่วงโค้งแคบนะครับ ก็กดแตรให้สัญญาณกันหน่อยก็ดีสมัยก่อนนี่แตรกันลั่นเขาลั่นดอยเลยพี่น้อง สมัยก่อนเป็นทางฝุ่นทางดินแดงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกในช่วงนี้รถก็ยังมีอยู่นะ รถบรรทุกอะไรก็ยังมีแต่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังสำหรับใครที่ยังไม่ ชินทางเส้นนี้ ผมแนะนำให้ไปเส้นนี้นะ ถ้าคุณจะไปออกไปแม่ฮ่องสอนไปแม่สะเรียงหรือไปดอยอินทนนท์อะไรพวกนี้นะเอาลองออกเส้นนี้ครับ ไปถึงอำเภอลี้แล้วคุณตรงไปที่ บ้านแม่ตืนนะครับ ประมาณห่างจากตัวอำเภอลี้ประมาณ 30 กิโลแล้วเลี้ยวซ้ายไปออกดอยเต่านะครับ ถนนดีตลอดครับ ลาดยางตลอดนะครับ คุณดอยเต่าคุณสามารถไปทะลุจอมทองคุณขึ้นดอยอินทนนท์ไปแม่จงแม่แจ่มได้นะครับ ไปแม่สะเรียงไปแม่ฮ่องสอนไปปายได้หมดนะครับ คุณไม่ต้องเสียเวลาไปอ้อมเชียงใหม่นะครับเพราะมอไซค์เรามีความคล่องตัวแล้วมันซอกแซกไปได้นะครับ ผมแนะนำให้เส้นนี้ใครไม่เคยไปก็ลองไปนะครับ หรือใครที่เคยไปแล้วมีประสบการณ์ยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะพี่น้องเนอะลองไปนะครับ ไปถึงอำเภอเถินแล้วคุณดูป้ายอำเภอลี้แยกซ้าย แต่มีโค้งบางช่วงเนี่ยแถวนี้ก็จะมีบ้านคนมีอะไรก็อย่าขี่ให้มันเร็วนักนะครับ ยิ่งผ่านหมู่บ้านผ่านชุมชนนะครับ ยิ่งถนนต่างจังหวัดนี่พวก สัตว์ พวกวัว พวกควาย พวกหมา พวกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วคนข้ามถนนคนขี่จักรยานรถ บรรทุกรถอะไรพวกนี้เยอะด้วยนะครับ หน้านี้ก็รถ ขนของขนสัมภาระนะครับ จอดอยู่ข้างทางรถบางอย่างก็ไม่มีไฟท้าย ถ้าไปขี่ช่วงมืดๆก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ โอ้พี่น้องลองไปดูนะครับจะไม่เคยไปแนะนำให้เป็นเส้นนี้ครับถนนลาดยางตลอดนะครับ สมัยเก่าก่อนเนี่ยฝุ่นลูกรังทั้งนั้นนะพี่น้อง แต่สมัยนี้สะดวกสบายแล้วแถมอย่างมี GPS ด้วยนะ สมัยก่อนผม เดินทางทีต้องพก แผนที่เป็นเล่มครับจำได้ไหมหลายคนเคยใช้ไหมแน่ครับ ไปถึงแต่ละจุดก็นั่งเปิดดูกันแต่สมัยนี้ GPS สะดวกสบายนะครับ ลองไปเส้นนี้ดูครับพี่น้อง สวยงามครับ ได้สัมผัสชีวิตชาวบ้านชีวิตอะไร หรือใครจะแวะเที่ยวอำเภอลี้ก็ได้ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งเดี๋ยวนี้อำเภอลี้ก็เจริญแล้วครับ มีร้านกาแฟมี รีสอร์ทนะครับ ไปเที่ยวน้ำตกก็ไปเที่ยวก็ หรือใครจะไปเที่ยวอำเภอลี้ตรงๆก็ได้ครับ จากก็คุณสามารถล่องแพมาขึ้นเขื่อน ภูมิพลได้นะครับ ที่จังหวัดตากได้นะครับ หรือใครจะไปปายก็แนะนำให้เส้นนี้นะครับ ไปปายไปแม่ฮ่องสอนไปดอยอินทนนท์ไปแม่แจ่มได้หมดนะครับ โอเคครับผมก็ลองดูนะครับ อย่าลืมนะครับ เช็ครถให้พร้อมตัวคุณเองก็พร้อมนะครับ กระเป๋าเงินกระเป๋าตังบัตรเครดิตนะครับใบขับขี่คู่มือทะเบียนรถอะไรก็อย่าลืมนะครับ ตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมก่อนเดินทางนะครับ หวังว่าทุกท่านจะเดินทางมีความสุขนะครับ ใครไปเส้นนี้แล้วเป็นยังไงก็มาเล่าสู่กันฟัง หรือใครเคยไปเดินทางมาแล้ว ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ จะได้เป็นข้อมูลให้กับอีกหลายๆท่านนะครับ ผมก็แนะนำเส้นทางนี้นะ คุณไม่ต้องไปอ้อมเชียงใหม่ไม่ต้องไปอ้อมลงทุน save ค่าใช้จ่ายน้ำมันคุณอีกเยอะเลยละครับ นะครับเดี๋ยวนี้ถนนดีตลอดลาดยางตลอดนะครับ ส่วนจากเถินไปก็เป็นถนน2เลนนะครับส่วนมากเป็นถนน2เลนหมดจนถึงอำเภอลี้จนถึงแม่ตืนจนถึงดอยเต่านู่นนะครับโอเคครับผม นี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผมเก็บมาเล่าสู่กันฟังอาจจะไม่มีภาพอะไรมากมายนะก็เล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองบอกให้ไปถึงอำเภอเถินก็แยกไปอำเภอลี้จากอำเภอลี้คุณก็ไปแยกบ้านแม่ตืนเข้าอำเภอดอยเต่าทะลุจอมทองรถได้หมดแค่นั้นเองคุณดูแค่นี้ดู GPS แค่นี้เปิด GPS ไปก็ได้นะครับแนะนำให้เส้นนี้คุณไม่ต้องไปอ้อมเชียงใหม่ไม่ต้องไปอ้อมลำพูนครับ โอเคครับผมขอให้ทุกท่านเดินทางมีความสุขมีความปลอดภัยทุกเส้นทางและอย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะครับไปเที่ยวที่ไหนเส้นทางเป็นยังไงมั่งนะครับผม แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับน้ำหมอมนะครับ MOTOBike Solo Thailand นะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายสบายสารพันสาระในแวดวงสองล้อสลับสับเปลี่ยนกันไปนะพี่น้องขอบคุณหลายท่านที่ให้กำลังใจขอบคุณหลายท่านที่ติดตามนะครับก็เป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับผมอาศัยว่าอยู่ในวงการนี้มานาน สัมผัสอยู่วงการสองล้อเครื่องมานานใช้วิถีมานานก็มีความรักในแวดวงนี้ครับก็เลยทำช่องมาเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังเรื่องราวเก่าๆอะไรนะครับใครอยากฟังเรื่องยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังมาบอกกันมาแนะนำมาชี้แนะกันได้นะครับผมเองไม่ใช่กูรูไม่ใช่ผู้ชำนาญการอะไรทั้งนั้นครับ บางอย่างผมก็อาศัยจากประสบการณ์อันไหนไม่มีผมก็ไปค้นคว้าหาข้อมูลแล้วก็ถ้ามาคิดว่ามันมีประโยชน์ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับบางเรื่องราวอาจจะมีประโยชน์บ้างบางเรื่องราวอาจจะไม่มีประโยชน์มีสาระบ้างไร้สาระบ้างก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อโอเคขอให้ทุกท่านเที่ยวสนุกนะครับมีความปลอดภัยมีความสุขตลอดการเดินทางตลอดทริปนะครับโอเคสวัสดีครับผมมีความสุขในปีใหม่นะครับ 2567 นะครับพี่น้องโอเคครับผมไปเที่ยวไปคนเดียวไปคันเดียวหรือไปหลายคนก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมแบ่งปันน้ำใจให้เพื่อนร่วมทางด้วยนะพี่น้องเด้อโอเคสวัสดีครับผม